โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านวังนาในอะไรตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวมานิในจังหวัดสตูลครับผม
มันก็ยากในคนการหากิน พอทำไมนี้มัน สัตว์ก็มัน มันก็ลำบากกว่าคนเวลากันเพราะว่ามันน้อย แต่ประชากรก็ แปด ก็เป็นเวทคนตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามก่อนนะครับผมครูชื่ออะไรครับ
คุณรัตนาหลมเปียนค่ะ
ครูครูมาสอนที่นี่นานไหม
อ่า สามปีแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่สามปีหกสี่นี้เข้าสู่ปีที่สามค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนวิธีการสอนของที่นี่บรรยากาศการเรียนเป็นเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าเด็กมีความตั้งใจเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ค่ะค่ะและก็สติปัญญาก็ดีมากค่ะเราสอนอ่านสองครั้งก็อ่านได้เลยค่ะอ่านได้เลยความจำดีมากค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณนัทก็แต่งชุดจิตอาสาให้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เพื่อจะได้อ่าสมจริงสมจังค่ะ
โอเคครับผมก็วันนี้ขอขอสวัสดีคุณครูณัฐนันท์อมเพียรด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ
ครับผมครับวันนี้นะครับเราก็มีคุณครูนะครับผู้ที่มากความรู้ในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์มานินะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาของมานินะครับโดยพวกผมหวังว่าวันนี้นะครับความรู้ที่บ้าที่ได้มานะครับพวกผมก็จะ
ค่ะ
เป็นความรู้ที่ได้มาจะเป็นคีย์หลักสำคัญนะครับที่จะทำให้รายงานของพวกผมนะครับบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่จะทำขึ้นมานะครับผม
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยนะคุณครู ครับผมข้อแรกก็คือตั้งแต่ที่คุณครูเข้ามาที่นี่นะครับผมครูคิดว่า ภาษาของของชาวมานิที่เขาใช้กันตอนนี้กับอดีตนะครับต่างกันหรือไม่ครับแล้วก็ต่างกัน
ค่ะข้อที่หนึ่ง
ต่างกันอย่างไรครับผมครับ
ค่ะ อ่าชนเผ่ามาเนี้ยเขาจะรักภาษาของเขามากค่ะ อ่าเราเราเข้าไปอยู่ในชนเผ่านะคะเข้าไปอยู่ในชนเผ่าคุณครูเข้าไปเนี่ยคุณนัทเข้าไป อยู่กับเขาอ่าทีแรกเลยที่เข้าไปอ่ะเขาไม่ใช้ภาษาไทยเลย ซึ่งถ้าใครเข้าไปเหมือนนักศึกษาเข้าไปเนี่ยนักศึกษาเข้าไป อ่าเห็นจะเห็นเลยว่า อ่าเขาจะไม่ใช้ภาษาไทยใน กับพวกเขาเองเขาจะใช้ภาษาของชนเผ่ามานิ กับพวกเขาเองเลยค่ะจะไม่พูดภาษาไทยเลยค่ะ ฉะนั้นภาษาของชนเผ่ามานิแต่แรกเริ่มกับตอนนี้ก็เป็นภาษาที่เขาใช้อยู่ค่ะแต่ใช้กับชนเผ่าของเขาเองค่ะแต่กับคนคนเมืองเนี่ยเขาจะใช้ภาษาไทยค่ะ
ส่วนตัวครูคิดว่ามีปัจจัยใดบ้างครับที่ว่าทำให้ภาษาไทยเนี่ยเข้าไปสู่สังคมของกลุ่มชาติพันธุ์มานิครับ ที่แบบเป็นปัจจัย
อ๋อปัจจัยที่หนึ่งก็คือ อาป่าเริ่มขาดแคลนอาหาร อ่าป่าเริ่มขาดแคลนอาหารหัวมันไม่มีเนี่ยอ่าหัวมันไม่มีหัวเผือกไม่มีสัตว์ป่ามีน้อยลง อ่าก็ทำให้เขาต้องดิ้นรนออกมาจากป่าแล้วมาเจอกับคนเมืองภาษาก็เริ่มเริ่มที่จะ ภาษาไทยเริ่มจะเข้าไปอยู่ในในกลุ่มมานิแล้วนะคะค่ะ ต่อมาก็ เมื่อ ป่าป่าป่าเริ่มที่จะไม่มีอะไรแล้วอะค่ะเขาก็หรือว่าคนเมืองเข้าไปลุกป่าทำให้ตรงนี้ ชนเผ่ามานิก็ได้เจอคนเมืองมากขึ้นได้แลกเปลี่ยนภาษากัน
ใช่ใช่ครับครับแล้วแล้วแล้วส่วนตัวครูคิดว่า เออในส่วนของภาษาไทยที่เป็นภาษาของชาวเมืองเนี่ยได้แบบเข้าไปเปลี่ยนแปลงทำให้แบบ ด้านภาษาของชาวมานิหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ แบบภา
อ๋อไม่ค่ะไม่ภาษาไทยเนี่ย ถ้ารุ่นก่อนเขาเรียนรู้โดยการแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนของป่าใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ อ่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้ภาษาไทยจากพ่อแม่ พ่อแม่ของเขาเองที่จะสอนลูกแต่เขาก็อ่าใช้ภาษาไทยเนี่ยใช้ภาษาไทยในการสื่อสารกับคนเมืองเท่านั้นในหมู่เขาเองเขาจะไม่ใช้ภาษาไทยเลยค่ะ
ครับครับเหมือนเหมือนแบบเด็กรุ่นใหม่อะครับเขาเริ่มแบบรับภาษาเข้าไปพูดปนกันบ้างไหมอะครับ แบบเช่น
อ่าเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเขาเริ่มพูดภาษาไทยได้บ้าง
ตอนนี้คุณครูสอนภาษาไทยให้ ค่ะเขาก็เลยพูดภาษาไทยได้พร้อมด้วยวิชาภาษาอังกฤษได้ค่ะที่วังนาใน
อืม
ตอนนี้เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยที่วังนาในอ่านหนังสือออกนะคะอ่านภาษาไทยได้ค่ะ
ครับ
อยากทราบว่าคุณครูคิดยังไงบ้างคะว่าการใช้ชีวิตของชาวมานิในปัจจุบันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงด้านภาษายังไงบ้างคะ
อ๋อ แน่นอนค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเขาอ่าเจอคนเมืองบ่อยขึ้น คือเราไปเยี่ยมเขา แล้วเขาก็ต้องใช้ภาษาไทยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วชาวมานิใช้ภาษาไทยในบริบทใดบ้างและเมื่อใดบ้างคะ
อ่าเมื่อเจอคนเมือง เมื่อเข้าไปขออ่าซื้อของอะค่ะซื้อซื้อซื้อของที่ร้านนะคะเพราะเขาต้องต้องไปไปซื้อของใช้จำเป็นค่ะแล้วก็ อ่ากับคนเมืองที่เข้าไปดูแลเขาค่ะ
อยากผมผมอยากให้ครูแบบลองลองยกตัวอย่างคำบางคำในภาษามานี่บ้างครับว่ามันมีคำอะไรบ้างครับที่คุณครูพอรู้
อ่าบาเอส ค่ะบาเอสแปลว่าสวัสดี บาเอสที่ใช้กับสวัสดีขอบคุณใช้ได้หมดเลยคำว่าบาเอสค่ะ
เหมือนแบบว่าเขาเคยแบบ เหมือนถ้าเป็นเราเนี่ยเราเริ่มแบบนำภาษาใต้กับภาษากลางเนี่ยมันมาค่อนข้างผสมกันใช่ไหมครูแล้วคือพาภาษาไทยของเราไปปนกับภาษามานิของเขาบ้างไหมครับแบบแบบคำที่แบบมันมันเริ่มเพี้ยนขึ้นมาครับ
อ๋อมีค่ะ
มันมีบ้างไหม
มีเช่นสัตว์บางชนิดอ่าอย่างเช่นคำว่า
อ๋อก็
อ่ากระต่ายเนี่ยเขาใช้ภาษาไทยนะ เขาไม่ได้ใช้ภาษามันนิค่ะคำว่ากระต่ายคำว่าช้างใช้ภาษาไทยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช้ภาษาไทยเหมือนกันแล้วก็บางทีคำว่ากินข้าวของเขาก็คือเออกูนาซิลูกกินข้าวว่าเออมากินข้าวจะไม่ใช้คำว่ากูนาซิค่ะบางครั้งค่ะในในคำคำพื้นพื้นคำที่สั้นๆง่ายๆอะค่ะก็จะเอาภาษาไทยมาใช้
ค่ะก็คือว่าตอนนี้ค่ะในในในชุมชนมามานิบ้านนาในอะค่ะทุกคนสามารถแบบฟังอ่านเขียนภาษาไทยได้หมดเลยไหมคะหรือว่ามีแค่แบบ
ได้ค่ะทั้ง ทั้งหมู่บ้านค่ะเขียนหนังสือได้ค่ะ ทั้งหมู่บ้านค่ะเขียนได้ค่ะ
คือ
เราควรจะจะที่อนุรักษ์ภาษามานิไว้หรือไม่หรือถ้า ถ้าจะอนุรักษ์เนี่ยควรเราควรทำยังไงบ้างครับ
เราต้องอนุรักษ์ค่ะเพราะว่า ตอนนี้ชนเผ่ามานิ เป็นชนเผ่าที่ทุกชนเผ่าในประเทศไทยเนี่ยมานิจะล้าหลังที่สุด
ครับแล้วก็ในฐานะที่พวกผมนะครับเป็นนิสิตครูนะครับพวกผมคิดว่าจะอนุรักษ์ เอกลักษณ์ทางภาษาของชาวมานิโดยการที่แบบจะทำเพจทาง Facebook หรือว่าทางโซเชียลมีเดียครับเพราะว่าใน สังคมยุคนี้ก็เป็นยุคโลกาภิวัตน์นะครับที่ทุกคนสามารถเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้โดยทราบเกี่ยวกับหน่วยเสียงพยัญชนะแล้วก็คำในภาษามานิครับครูคิดครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับที่พวกผมจะทำในเชิงนี้ครับ
โอ้อันนี้ ครูครูไม่กล้าเนาะเรื่องนี้เนาะเพราะจะมีนักอนุรักษ์นิยม
นะคะถ้าเปลี่ยนจากแบบ แบบอนุรักษ์ภาษาของชาวมานิอย่างนี้เปลี่ยนเป็นให้ความรู้เกี่ยวกับชาวมานิความเป็นมาหรือว่าแบบทำให้คนคนไทยคนเมืองอะค่ะเข้าใจมานิมากขึ้นเพจประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้ ได้ตรงนั้นแหละต้องการเลยค่ะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับคุณครูณัฐนันท์โอมเพียรมากนะครับผมที่อุตส่าห์เสียสละเวลา
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกผมนะครับผมพวกผมก็จะนำองค์ความรู้ที่ได้มาในวันนี้นะครับผมนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็อนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์มานี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็พวกผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูณัฐนันท์ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมก็จะเป็นอีกหนทางหนึงนะครับที่จะช่วยครูประชาสัมพันธ์ให้กับ
ค่ะ
อ่าคนเมืองหรือว่าคนทั่วไปเข้าใจกับชนเผ่ามานินี้ขึ้นมากต่อไปนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การยูเนสโกระบุว่า ภาษามานิอยู่ในกลุ่มภาษาที่ใกล้สาบสูญอย่างแน่นอน เนื่องจากเด็กๆ ไม่ได้เรียนภาษานี้ในสถานะภาษาแม่ภายในบ้านตัวเองอีกต่อไป นายแอดและชาวมานิคนอื่นๆ พยายามเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ สอนลูกๆพวกเขา ทั้งวิถีชีวิตและภาษามานิ
จะจานใจดี จะชี้ชี้ดัง จะช้างยิ่งหนี จะโชว์ลักตี จะกระเจือก็กัน โม สีอะไร สีฟ้า
ทุกวันนี้เด็กๆชาวมานิในทับนายไข่ เรียนภาษาไทยและคณิตศาสตร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หลังจากพ่อแม่ชาวมานิตัดสินใจแล้วว่า ลูกๆของพวกเขาไม่เหมาะกับระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานในโรงเรียน
ตะปาตะกุมปะพึ่งทำรัง ฟ้า